อะหยังหะหมอ
สร้างศาลากองอำนวยการ ศรัทธาวงศ์วานปี้น้องพร้อมใจ๋ เสี้ยงไปแหมนักแหมหลาย 250,000 บาทถ้วน สร้างไปแผวศาลาแต๊กากองอำนวยการดีก็ล้วนๆ
อันนี้ก่อ
ถ้าจะอันเนี้ย
ศาลากองอำนวยการ อันนี้ก่อแม่
เจ้า เลยเนาะ
อย่างตี้หกก็มาอย่างตี้เจ็ด สร้างเอาจ๋นเสร็จ เล่าใค่จา งบประมาณตี้เปิ้นเขียนมา 200,000 ป๋ายแหม 50,000 เปิ้นฮ้องศาลากองอำนวยการ นั่งตังลุ่มนี่เป๋นเย็นเป๋นจุ่ม 200,000 ป๋ายแหม 50,000 ก็ได้ศาลาหลังงาม
250,000 บาท
ตี้เขานั่งกิ๋นข้าวต้มกั๋นนะเจ้าเนาะ รวมตึงหมดหกอย่างเจ็ดอย่าง งบประมาณจะเสี้ยงเต้าใดกั๋น เฮาจะได้แจ๋งหื้อปี้น้องคนฟัง คณะศรัทธาตึงสี่หมู่บ้าน ตึงมะลิกา ตึงแม่อาย ขยับขยายตังหมดเสี้ยงกี่ล้าน จีมตึงหกอันเจ็ดอัน
ขยับขยายยิ่งใจ๋รวมสร้าง งบประมาณตึงนักเหลือหลาย เพราะว่าปี้น้องเฮาพร้อมใจ๋ เขตแม่อายเปิ้นวัดบ้านเด่น วัดแม่ตุก่อการาม ศรัทธาวงศ์วานบ่ทำเป๋นเล่นนะ แม่อายหรือว่าบ้านเด่น ศรัทธาเปิ้นพร้อมใจ๋มา งบละประมาณต๋ามตี้ได้สร้าง 38,200 ป๋าย จะบอกธวัชฟังเน่อป้อจาย ได้ขยับขยายแม่อายได้สร้าง 32,800 ป๋าย จะบอกป้อจายเก๊าแหม 9 ล้าน
โอ้ หานึกว่าเสี้ยง 30,000 เก๊ามัน 9 ล้าน
9 ล้านป๋าย
เออ
แลเนาะ
คนคนเดียวนี่มันบ่ปอเป๋นหมู่
เป๋น
ไม้เล่มเดียวนี่มันบ่ปอเป๋นกอ
เจ้า
9 ล้านมันถึงจะปอ
400,000
เป่งไว้ก็หกอย่างเจ็ดอย่าง
30,000
งบประมาณรวบรวมทั้งหมด
9 ล้าน
สดไปก็เป๋น 9,432,832 พอดี
เจ้า
มันต้องลงพอดี โอ้โห เกือบ 10 ล้านนี่ป้อ คณะศรัทธากับตังแม่อาย ฮอมปัจจัยกับมะลิกา จ้วยกั๋นแป๋งวัดแป๋งวา อนุโมทนาฮ่วมสร้าง งบประมาณบ่นักบ่นา ตี้เปิ้นเขียนมารวมกั๋น 9 ล้าน จีบ เดี๋ยว เดี๋ยว ย้างแหมกำ
โอ้ อะหยังมาย้างติ๊ก
ย้างแหมกำ ย้างแหมกำ
ฮะ
สรุปแหมกำ
เจ้า
9 ล้าน
4 แสน
30,000
2,000
800
32
แม่เฮ้อ เกือบ 10 ล้านอี่แม่
เจ้า
เอ๊ะ เขารวยกั๋นนักแก่
โห รวยก่ะ
ขนาดแป๋งนี่เสี้ยง 9 ล้านจะ 10 ล้าน บ่ต้องกั๋วเน่อวันนี้เน่อ ใบร้อยนี่จะปิ๋ววุ่นๆ น่ะ กุฏิหลัง 7 ล้านเนี่ย สตางค์ 100 เนี่ย เขาตึงบ่กั๋วได้หื้อจ้างปี่จ้างซอ เจื้ออ้ายเต๊อะพัสลี เออ เขาจะมารวมอะหยังบ่าเดี่ยวเนี่ย
โด แหมบ่กี่บาทก็จะแผว 10 ล้านละอ้าย
อ้าว แหมกี่บาท
อ้ายธวัชยังบ่เติมหื้อเปิ้นเถิง 10 ล้าน
แหมกี่บาท ค้างแหมกี่บาท บอกมา
ค้างแหมประมาณ 500,000 ป๋ายอะกะ
ฮะ
<laughs> 9 ล้านป๋ายเนี่ย โอ้ อ้าย กว่าเปิ้นจะศรัทธาจะฮอมกั๋น บ่ใจ้ว่าก้าร่วมแรงศรัทธาเนาะ โอ้ ท่านเจ้าอาวาสของเฮานี่นะ
เออ
เปิ้นดังหล่อเป๋นพระนักเทศน์ เปิ้นมีจื้อเสียงตี้ไหนเปิ้นก็หลั่งไหลมาฮอมหมด กฐินผ้าป่าหลายตี้หลายตาง แต่ละปี๋แต่ละปี๋เนี่ย
น่ะ
บ่ใจ้ว่าจะแป๋งปี๋เดียวมันแล้วเสร็จหมด อ้าย สตางค์เป๋น 8-9 ล้านนี่นะ
สมัยก่อนนี่นะ แม่กึ๊ดนะ ว่า โอ้ ท่านสมุห์โอฬารเนี่ยท่านอยู่วัดไหนตังใด
เจ้า
เฮาเปิดโทรศัพท์ เปิดยูทูบ เปิดอย่างเนี้ย หันท่านเตสน์แล้วมันม่วน มันตลกปกฮา
เจ้า
เออ มันบ่เหมือนเฮานั่งฟังเตสน์ฟังธรรมแบบบ่าเก่า
เจ้า
เนาะ เปิ้นมีตลก มีมุก มีอะหยัง เออ มันม่วน มันงัน กึ๊ดนะ เอ๊ะ ท่านนี่อยู่วัดไหนตังใด
เจ้า
สมัยน้อยๆ ตี้ได้ฟังต๋นแรกเลยนี่ก็คือตุ๊ทอง
ตุ๊ลุงทอง
ตุ๊ลุงทองนี่อยู่หน้าบ้านน้องพัชรีเนาะ
วัดโสภณารามค่ะ
โสภณาราม เจ้า แถวโรงพยาบาลป่าเงะหั้นเนาะ ฟังตุ๊ลุงทองเตสน์จาดกมหาจาติ ฟังตุ๊ลุงทองเปิ้นเล่าเจื้อตลก ก็ม่วน แล้วก็มาผ่านตุ๊ลุงทองมาก็มาท่านสมุห์โอฬาร
เจ้า
บ่กึ๊ดบ่ฝันว่าเฮาจะมีวาสนาได้มา
โอ้ บ่มีบุญก็ตึงบ่ได้มา
มาซอ
เจ้า
ครับ
เปิ้นตึง
วัดตี้ท่านอยู่ ตี้ท่านสร้าง
เจ้า
อันนี้ตันอยู่เนาะ เสานี่นะ สี่เสาของโน่ฮอมไปอะ
ไอ้ทวันนี่นะ ฮอมเสาไม้สักเนี่ย สี่ต้น
เออ เสาปวนนะ ไม้ซางสี่เล่มนะกะ
ฮอมเสาปูน เสาปวน อี้ว่าอ้ายปะก็ฮอมเสาวิหารซ่อมเฮาไม้สักนี่กะ
เออ ต๋อนนั้นมันต้องใจ๊เสาปวนก่อนกะ เวลา
อ๋อ
แป๋งนั่งร้านขึ้นไปมุงกระเบื้องหลังคา
เจ้า อ๋อ ต้องมีเสาปวนอี้เนาะ
แม่น ถ้าบ่ได้เสาปวนอ้าย ใผจะมุงหลังคาได้วะ
อ๋อ บ่เป๋นหยัง เปิ้นตึงว่าก๋านทำบุญเนี่ย กว่าจะมาสำเร็จเสร็จดีเนี่ย เปิ้นต้องฮอมกั๋น ฮอมเต้าใดนี่ใผบ่ใจ้ได้ว่าเจ้า เปิ้นบ่เป๋นก๋านบังคับใผ
เจ้า มีน้อยฮอมน้อย มีนักฮอมนัก
แม่น ถ้าเฮามีน้อย เฮาไปฮอมนัก มันก็จะเกินตั๋วเฮาแหมเมาะ อย่างอ้ายธวัชเนี่ย อ้ายธวัชมี 100 อ้ายไปฮอม 200 อะ ลำบากตั๋วเก่า อย่างแม่อุ๊ยนี่เปิ้นมี 100 เปิ้นฮอม 50 บาท ฮอม 20 บาท เปิ้นก็ยังเหลืออยู่ อันนี้บ่ลำบากตั๋วเก่า บ่เดือดร้อนตั๋วเก่า
แม่น บางพ่องเนี่ยเปิ้นตะวาเนี่ย เปิ้นได้คนหมื่นคนหมื่นเนี่ย ฮะ บึดเปิ้นก็อย่ามาหื้อจ้างซอคน 100 200 เปิ้นก็บ่เดือดร้อน
ได้แล้ววะ
ได้ก่ะ เปิ้นเข้าตั้งแต่เตี้ยงคืนวันตี้ 27 ปู้นละ
อ๋อ อันนี้หมอ
บางพ่องเปิ้นได้กิ๋นเงินเดือนคนเฒ่า 900 1,000 เนี่ย เจ้า เปิ้นก็จะเอามาหื้อจ้างซอ 100 พ่อง 200 พ่อง อ๋อ ก็บ่ได้เดือดร้อน
โอ้ อันนี้บ้านเฮานี่เปิ้นบ่เดือดร้อน บ้านอุ๊ยอ้ายนี่ปะท้อ
บ่เกินตั๋ว เพราะว่าทำบุญนี่ห้ามหื้อเดือดร้อนและเบียดเบียนตั๋วเก่า
เจ้า
และบ่เบียดเบียนผู้อื่น
แม่น
มันย่อมได้กับต๋นกับตั๋ว
โอ้ แน่นอนก่ะ กิ๋นม่วนตานม่วนลูกอ้าย
ตาน
เจ้า
แต่ว่าถ้าหื้อไปเลย โดยบ่ได้หวังผลหวังอะหยัง จิตใจ๋บริสุทธิ์อันนั้นพระอาจ๋ารย์เปิ้นฮ้องว่าจาคะ
เจ้า เจ้า
จาคะนี่คือหื้อโดยบ่หวังผล อันนั้นได้อานิสงส์เต็มๆ
เจ้า
แต่ถ้าให้ทาน
เจ้า
ให้ทานนี่มันยังมีติดหื้อหน้อยนึ่ง มันยังมีหวังผล ถ้าหวังผลนี่มันจะได้ผล แต่บ่ได้อานิสงส์
แม่น เจ้า
ครับ อย่างเปิ้นเอาโฮงตานมา เอาเต๊อะ กิ๋นเต็มตี้บ่ะ
เจ้า
ถึงจะไปกิ๋นก็จ้าง เอาไปขว้างก็จ้าง
โอ้
ถือว่าเฮามาตานแล้วเนี่ย
เจ้า
อันนี้เฮาจะได้บุญบริสุทธิ์ แต่ถ้า อ๋อ มึงจะไปเอานัก อ๋อ มึงจะไปเอานักไว้คนอื่นพ่อง อันนี้มันได้บ่เสี้ยง
ได้บ่เสี้ยง
ได้ก้าผล มันบ่ได้อานิสงส์บุญ
ว่า
ไอ้แม่นี่มาสละแล้ว เออ สาธุ ฮอมไป
เจ้า
นะ มันได้กึ๊ดอะหยังอะ วันต้านพระสมุห์จะเอามาแป๋งมาสร้างอะหยัง ถือว่าเฮาตานละความตระหนี่ ตานไป ตานไป ต้านจะแป๋งจะสร้างอะหยัง บ่สร้างอะหยัง จะเกิดอะหยัง บ่เกิดอะหยัง เฮาบ่ได้กึ๊ดละ อันนี้ เจ้า เฮาจะได้บุญบริสุทธิ์ตี้สุด
เฮาตานไปแล้ว อี้เนาะ
ครับ ป๊นมือเฮาไปละ ยกมือท่วมหัวไปแล้ว จบ อันนั้นได้บุญนักตี้สุด
เจ้า
บางบ้านนะ อันนี้มีนะ
บ้านไหน ธวัชอะ
เอาผ้าป่ามา เอากฐินมา 300,000 400,000 แป๋งอันนั้นท่าน ต้องแป๋งนี่เนาะ จะเอาอย่างอี้เนาะ จะเอาอย่างอั้นเนาะ เนี่ย จบบางทีที่ผิดหัวกับกรรมการกับตุ๊นะ
นะ
อันนั้นตานแล้วตานบ่สุด ตานบ่ขาด
อ๋อ เจ้า
แป๋งได้ก่อน แป๋งได้ ได้ผลแต่บ่ได้อานิสงส์
อ๋อ เป๋นอย่างอั้นไป
เป๋นอย่างอั้น
เอาอย่างใหม่จังปี
เพราะฉะนั้นถ้าไปหื้อจ้างซอเนี่ย ใค่หื้อก็หื้อเลย เอาบ่ต้องกึ๊ด ยังเหลือแหมหน้าอยู่กะ
แหมหน้าอยู่กะ
จะบัลละไว้เฮือวันที่ 2 ที่ 3 แล้วกะ
โอ้บัดถ้าเขาห้ามมา เขาห้ามไปเจียงเจียงเหีย
เออ จะห้ามเอาจ๋นเสี้ยง เปิ้นว่าคนนะคนนะเดียวมันบ่ปอเป๋นมัว เปิ้นว่าไม้กะเล่มนะเดียวนี้มันบ่ปอเป๋นกอ พัชรีกับน้องเขาว่ามาซอ จะเอาใจ๋ 10 สาวเจ้าบ้านไปนอกไปใน จัดก๋านจัดงานมันจั่งจะมีใผตี้มาจ้วยกำ กำหนดไว้หมด ฝั่งคณะกรรมการ ป้อบ้านแม่บ้าน ผู้นำชุมชน
หลายตี้หลายตางเน่อเจ้า
คนเดียวบ่ได้เนาะ ถ้าสมมุติต๋นเดียวมันก็หังตึงอีด จ๋ำเป๋นได้มาจ้วยกั๋นหลาย มันจะมีใผในตังใด มาริกาแม่อายนับได้สี่หมู่บ้าน ต๋นภายใน ต๋นตี้ปรึกษา ต๋นดำเนินก๋านจะเป๋นใผพ่องนั้น จีมของกะแม่อาย
วัดละมาตุการาม ปอยหลวงปอยลาม บ่หื้อได้มีปัญหา มีคณะกรรมการตี้ปรึกษา ต๋นภายใน ต๋นเจ้าอาวาส มีเจ้าละคณะอำเภอ เขตแม่อายตึงดีขนาด ประธานตี้ปรึกษาบอกหื้อเด็ดขาด ต๋นเจ้าอาวาสไปใน
นำโดยเจ้าคณะ
เจ้า
อำเภอแม่อาย ท่านอะหยัง ท่านพระครูเนาะ
ท่านพระครูวิธาน ธรรมโสภณเหลือหลาย เจ้าคณะอำเภอแม่อาย เป๋นประธานตี้ปรึกษา ดังอั้นมีก๋านมีงาน ระเบียบของสงฆ์กำฟู่ตกลงเป๋นประธานเนาะ
ท่านพระครูวิธาน
จีม แลเนาะ
ท่านพระครูวิธานธรรมโสภณ ต๋นเอกมงคล เป๋นประธานปรึกษา ฮ่วมกับละคณะศรัทธา ต๋ำแหน่งของท่านนี่เป๋นเจ้าคณะ แก๋งป๋าหลิมอ้ายจะใส่ส้มบ่านาว แก๋งป๋าขาวบ้านสูใส่ส้มบ่านะ กำขว้างป๋ายจานดังบะ อ้ายกิ๋นบ่ได้ มันฟาด
บ่เข้าปีบ่เฮ้ย
ก็ลงสระอะ ท่านดำรงตำแหน่งเจ้าคณะ วันนี้เฮาจะอู้ขยาย เจ้าคณะอำเภอแม่อาย ท่านเป๋นประธานตี้ปรึกษาก๋านงานศรัทธา เปิ้นปากั๋นมา วันนี้จ้วยเหลือเผื่อกำ จีบ จะมีใผแหมนั้น
ตี้ปรึกษาแผวเจ้าคณะ ตึงบ่ละจ้วยกั๋นเป๋นสาย และรองเจ้าคณะเขตอำเภอแม่อาย นำโดยท่านพระครูโอภาส มงคลธรรม มีก๋านมีงานติดต๋ามมาเด็ดขาด จ้วยก๋านจ้วยงานบ่หื้อได้ขาด รองเจ้าคณะแม่อาย
ท่านพระครูโอภาส เจ้า มงคลธรรมนะครับ ตำแหน่งรองเจ้าคณะอำเภอ
และพระครูรัตนสุตาภิมล จ้วยกั๋นเหลือหลาย ท่านเป๋นเจ้าคณะเขตตำบลแม่อาย ก๋านงานอันใดตึงบ่ขัดบ่ข้อง เป๋นกรรมการและตี้ปรึกษา ก๋านงานมีมาบ่หื้อปาเดือดร้อน จีม จ้วยกั๋นจ๋นพร้อม
มีตึงภายนอก มีตึงภายใน สามัคคีร่วมใจ๋ เฮาต้องจ้วยกั๋น สามัคคีนี่ย่อมเกิดพลัง ประธานดำเนินก๋านนี่คือต้านเจ้าอาวาส นามว่าพระสมุห์โอฬารวชิระปัญโญ ไอ้วัดจะเอิ้นประกาศ ฐานะต้านเป๋นเจ้าอาวาส เลยได้ตำแหน่งประธานดำเนินงาน
แม่นแล้ว ขาดบ่ได้ตั๋วเจ้าอาวาสของเฮา
เจ้าถิ่น แล้วภายนอกจั่งจะมีผู้นำ ต้องมีป้อกำนัน ตั้งจะมีป้อหลวง เวลาอันตี้สมเปิงควร สูมาบอกว่ามีตึงสี่หมู่บ้าน ป้อหลวงก็สี่ ผู้ช่วยก็หลาย จะมีภายในจ้วยกั๋นฮ่ำบนหัน จีบ จ้วยกั๋นจัดงาน
ว่าจะมีภายในจ้วยกั๋นหลายล้ำ ฝ่ายกรรมการจัดงานนักหนา ประธานกรรมการตี้เปิ้นเขียนมา ไวยาวัจกรวัดมันตี้อย่างอั้นนะ วัดมาตุการามมีงาน ใผบ่ได้กิ๋นแหนงง่ายซ้ำ เป๋นประธานกรรมการกึ๊ดสร้างหมายมีคือป้ออินทร์
ป้ออินทร์
เจ้า
บัวลังอาจ ไหว้สาป้ออินทร์เน่อ
ป้ออินทองบัวลังอาจ มีความสามารถตึงบ่หื้อมัวหมอง ตำแหน่งไวยาวัจกร วัดมาตุการามดังอั้น และเป๋นประธานและกรรมการจัดก๋านจัดงานมาจ้วยกั๋นหลายลำ จีแลเนาะ
ป้ออินทร์ บัวลังอาจจะปันกี่บาท จ้างซอบนภาพ ไวยากรณ์วัดมาตุการาม ประธานกรรมการ จ้วยกั๋นกึ๊ดกั๋นสร้าง ผู้ใหญ่หรือว่าป้อหลวง หมู่ตี้ 7 เฮาก็มาจ้วยกำ ฉายาตี้เขียนมาดังอั้น ป้อไตรรัตน์นามสกุลศรีอ่อน
แม่นแล้ว
อ๋อ ป้อหลวงไตรรัตน์เนาะ ผู้นำหมู่ 7 กับป้อหลวงไตรรัตน์ นามสกุลเปิ้นว่าศรีอ่อน มาผ่อบ่าเดี่ยวนี้ขวายมาอ่อนจอน ป้อหลวงหมู่ 6 จะจื้ออะหยัง วันนี้พัชรีนั่งอยู่บนผาบ หื้อยกมือสานผู้นำอยู่ลุ่มหั้น จีบป้อหลวงไตรรัตน์ศรีอ่อนคนใด
มีตึงหมู่ 6 มีตึงหมู่ 7 ก๋านงานจะสำเร็จบ่หื้อมีปัญหา ป้อหลวงประพันธ์จันทรา ป้อหลวงหมู่ 7 ดังอั้นละ เขตตำบลเปิ้นว่าแม่อาย มีงานเมื่อใดตึงบ่ได้คัดค้าน เพราะเป๋นผู้นำหมู่บ้านจ้วยก๋านจ้วยงานมีมา
ป้อหลวงประพันธ์หมู่ 6 เนาะ
เจ้า
ป้อหลวงไตรรัตน์นี่หมู่ 7
ป้อหลวงหมู่ 9 คือป้อหลวงดวงดี ศรีคำแก้ว เป๋นนักเป๋นแหน่ หมู่ 9 ตกตำบลมะลิกา และก็ยังมีแหมนึ่งหมู่บ้าน ป้อหลวงจรัญนามสกุลรู้ธรรม เปิ้นเป๋นผู้นำหมู่ 2 แหมซ้ำ
ป้อหลวงจรัญรู้ธรรม เจ้า ป้อหลวงจรัญรู้ธรรม หมู่ 2 มะลิกา
แลเนาะ
ป้อหลวงก็ต้องสี่หมู่บ้าน แล้วผู้ช่วยจะมีกี่คนกับกั๋น
บ่ได้เขียนมา
ตี้เปิ้นจะจ้วยก๋านจ้วยงานจะต้องมีเผิกขวา จะต้องมีเผิกซ้าย รายจื้อเปิ้นว่ารายนาม อันนี้สำคัญยามแลงยามบ่าย พัชรีจะบอกอี่นาย จ๋ำเป๋นต้องมีผู้ช่วยขึ้นมา
ผู้ช่วยก็มีแต่รายจื้อบ่มีอะ
อ๋อ รายจื้อบ่มีเหรอ เอ๊ะ แท้ จะเป๋นก๋านบ้าน หื้อป้อหลวงสี่หมู่บ้านเขียนขึ้นมาหา รายจื้อผู้ช่วย มีใผพ่องจา แม่อายมะลิกา มีกี่คนเจ้า นับได้ต้องแปดคนเก้าคน เพราะมีสี่หมู่บ้าน เอารวมกั๋นเจ้าเจ้า
ประมาณนั้นนะเนาะ
จีบผู้ช่วยน่าจะมีสักแปดคน
มีผู้ใหญ่ต้องมีผู้ช่วย เปิ้นก็หันด้วยเมื่อมาจ้วยในก๋าน แต่ว่ารายจื้อผู้ช่วยบ่หัน มาตุกาลาว่าใผเป๋นผู้ช่วย แต่เหรัญญิกคือป้อสมบูรณ์ แม่หาวันใผก็ตึงหันด้วย มีก๋านมีงานอาสาสร้างลางซ่วย เปิ้นได้มาจ้วยในงาน ปายบ่ปอมีแผวหัวหมวด เปิ้นละก็ตึงอ้างอวดเหมือนกั๋นนะ หัวหมวดจ้วยกั๋นนะจ้วยงาน คณะกรรมการคือป้อสิงห์แก้ว ปายบ่ปอมีแผวป้อสมศักดิ์ ใผก็ตึงฮู้จักมาจ้วยกั๋นหื้อแล้ว
อันนี้หัวหมวด
หัวหมวดใหญ่ จิม แลเนาะ
หัวหมวดใหญ่จ้วยกั๋นดีแต๊ ตึงป้อตึงแม่ อ้ายจะเล่าใค่จา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตี้เปิ้นเขียนมา นับได้ก็ตึงห้าหัวหมวด ป้อสิงห์แก้ว นามสกุลทองขาว ป้อสมศักดิ์นี่เป๋นตี้อ้างตี้อวด ป้อประภัสวาทงหัวหมวด สีคำแก้วมีแผวป้อดวงดี
เจ้า
หัวหมวดใหญ่เน่อ ฮับผิดชอบกั๋นนัก กับป้อเสาคำและกับมะลิมน จ้วยกั๋นหมด แม่ฮ้างสาวจีมัก คทายกมักกะหังตึงมี นามว่าละคุณป้อเสมอ นามสกุลบุญลา สันจะบอกหื้อเธอ ป้อเสมอคนใดฮู้บ่ฮู้
มีแต่คนเนี้ย
จิมมักกะทายกมาตุการาม
มัคคทายกไอ้เขาก็ตึงฮู้ต๋ามตี้ได้อู้ละเปิ้นได้เสนอ หมายมีคุณป้อเสมอแหมบึดก้อยเจอบ่าไอ้เฒ่า
ป้อเสมอ สม่ำเสมอ
เก็บผักใส่สาวะเกี่ยวแย่ใส่กล้วย กันว่าเป๋นละขโมยจะตวยไปลัก มีก๋านมีงานเปิ้นตึงเคร่งครัด จ้วยก๋านงานวัดวา
เจ้ามันอิดจ้ะ ว่าทำงานหน้าหมู่เนี่ย มาจ้วยกั๋นนี่มันบ่เป๋นงานโลดนะแม่เนาะ
เปิ้นได้มาจ้วยหลายตี้หลายฝ่าย เผิกขวาเผิกซ้าย เมื่อได้มีปัญหา งานเกิดยังวัดยังวา ปี้น้องแอวอาปากั๋นมาอ่วงอ้อม มามีกิ๋นมีตาน ศรัทธาหลั่งไหลเขตตำบลแม่อาย เปิ้นได้ความพร้อม
5 วันนี่ศรัทธาโยมหมดอะ
จี เปิ้นได้เกียมความพร้อม
ยัง
มันยังเจียลำเดียว
ถ้ากลัวอิดต้องบอกผ้าสมุ
นี่หยัง
เอาวันเดียวปอ
โห ไปเอาวันเดียวนี่หยัง ปอยหลวงเปิ้นกิ๋นใหญ่ตานใหญ่ก็ 4 วัน 5 วันก็ถูกต้องแล้วลู
ศรัทธามันโยม
โห ก็บ่ใจ้มีกู้ปี๋ลู ปี๋นี้แล้วปี๋หน้าปี๋ในแหม 2 ปี๋ 3 ปี๋ ป้อหมูเปิ้นจะมีอะ
มึงผ่อเต๊อะ วันตี้ 7 น่ะ
หยัง
ทีมงานวิไลน่ะมึงเฮ้ย
โอ้ คนจะหลายเหลือนี้กะ
โอ้ โธ่ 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 เขาจะตื่น 10 โมงมั่วกะ
โอ้ ป้าแก้วเนี่ยตื่น 9 โมง 10 โมง
รำวงกิ๋นเหล้า รำวงกิ๋นเหล้า เมื่อวันหัววัด เมื่อคืนรำวงแห่หัววัดหัววา แม่บ้านแม่ครัวยมแล้วยมแหม พ่องเมื่อยเข้าโฮงบาลก็มี
อ๋อ วันตี้ 7 ปู้นนะ
เตียวแวดวัดเข้าออกเข้าออก ไหนจะไปฮับต้อนตี้บ้านแหม เขามาฮอมตี้บ้านแหม
อ๋อ วัน
ในหัววัดหัววาจะมาวัดนี่แหม มาจ้วยตุ๊จ้วยพระสมุห์แหม
โอ้ วันตี้ 7 นะ
วันตี้ 7 นะ มึงผ่อเต๊อะ
ก็นึกว่าคนจะหลาย
มึงบอกวิไล ไชยปราการเลย
นี่หยังอ่ะ
แวะเซเว่น ใค่กิ๋นข้าวก็กิ๋นเหีย
โห ก็ไปกิ๋นวัดนี้ เปิ้นตึงเกียมมาหื้อวัดนี้หมด
เออ เขาโยมกั๋นหมด
เออ
น่ะ พระสมุห์จัดเป๋น 5 วันปู้น โอ้ แม่บ้านนี่เมื่อยแตกเมื่อยแตนนะกะ
โอ้ ปอยหลวงดูมันม่วนเมื่อยพ่อง จะมันหยังเมื่อยก็กิ๋นยา เมื่อยก็กิ๋นยาก่ะ
นั่นน่ะ นั่นน่ะ มึงผ่อเต๊อะ มึงผ่อเต๊อะ วิไลนี่นะ
เจ้า
วันสุดท้ายนี่นะ
เออ นึกว่าคนจะเต็มนี่อึดๆ อีก
อ๋อ คนเต็มก่ะ ควายมาเต็มก่ะ
เจ้า
เออ แต่แม่บ้านเขาโยมก่ะ
อ๋อ โยมมันหลายวันอีก
หลายวันน่ะ
โอ้ พระสมุห์ก็จัดเต๊ะ จัดว่า
อ๋อ แต่จัดอี้ก็ดีเหมือนกั๋น มันทั่วถึง
ทั่วถึง
แต่หื้อดีเนี่ย มันจะเจ็ดอย่างเนี่ย
เจ้า
ตี้ดินน่ะ
เจ้า
3 ไร่บ่ปอ ตี้ดิน 3 งาน
เจ้า
กุฏิก็ใหม่
เจ้า
ซุ้มประตู๋ก็บูรณะใหม่
ศาลา
ก๋ำแปงก็บูรณะใหม่ ศาลาแหมบูรณะใหม่
โอ้ แม่นเนาะ
หื้อดีเนี่ย ก้อยกระจาย กระจาย กระจาย
กระจายอย่างใดอะ
เอามารวมกั๋นเป๋นเตื้อเดียวเอี้ย
โอ้ ปอยหลวงลูก
มันบ่ดี
บ่ดีอย่างใด
ก็เฮาได้มาเตื้อเดียวก่ะ
โอ้ แล้ว
เออ แม่น กุฏิหลังนี้แล้ว เออ ก็ปอยเหียเตื้อนึ่ง
ปี๋หน้า อ๋อ ปี๋หน้าก็ปอยหลวงก๋ำแปงอ่ะ
แม่น ปี๋หน้าบูรณะก๋ำแปงซุ้มประตู๋ก็เอาแหมเตื้อนึ่งเอี้ย
โอ้
โอ้ ตี้ดินได้มาตึง 3 ไฮ่ 4 ไฮ่ เออ ก็ปอยหลวงแหมเตื้อนึ่ง
อ๋อ เอี้ย เอาเป๋นปี๋ เป๋นปี๋ไปอ่ะ
แม่น
อ๋อ อันนี้เจ็ดอย่างก็ได้ 7 ปี๋ก่อนอ่ะ
แม่น
โอ้
อันนี้เจ็ดอย่างเจ็ดอัน เอามารวมเป๋นวันนี้วันเดียวเนี่ย เฮาได้มาเตื้อเดียวเนี่ย หมอฮะ มันบ่ดีนะ
ก็เปิ้น ท่านพระสมุห์โอฬารเปิ้นผ่อผลงาน วันนี้ทีมงานธวัชพัชรี อ๋อ ไอ้วันแรกเนี่ยมันฮ่ำอย่างใด ถ้าฮ่ำดีก็ปี๋หน้าก็ถ้าจะได้มา แต่ถ้าฮ่ำบ่ดีก็เตื้อเดียว
เอ๊ะ ไม่อู้อั้นกะ ใจ๋อ่อน
แต่กะ โอ้ จ้างซอ 3 วันก็หล่อเนี่ย ไปเอามาแข่งกั๋นเนี่ย 3 วันเนี่ย ใผฮ่ำดีก็ได้มาเจือหน้อยอะ
ใผได้มากะจ้าง บ่ได้มากะจ้าง ขอหาได้มา
โอ้โห ไปว่าอย่างอั้น
มาผ่อรายก๋านละ วันนี้ม่วนตี้สุด
วันนี้ม่วนตี้สุดอีก
ม่วนตี้สุดอะ
วันพูกอะ
วันตี้ 5 เนี่ย วันนี้พูก วันพูกก็ตึงบ่เต้าวันนี้
อย่างบ่เต้าวันนี้
วันนี้ม่วนตี้สุด
วันพูกก็จะม่วน วันฮือก็จะม่วนแล้วนี้
ม่วนเหมือนกั๋นหมด
ม่วนเหมือนกั๋นหมด เจ้า แล้วแต่ว่า โอ้ เปิ้นจะชอบใผ เพราะว่าก๋านฟังซอนี่เปิ้นต้องฟัง ฟังตึงวัน ฟังตั้งแต่ต้นจ๋นจบ เปิ้นถึงจะฮู้ ถ้าฟังซอเนี่ยนะ โอ้ ลูกไหนลูกเบามาฟังกำเดียวแล้วก็ไปเนี่ยบ่ฮู้เรื่อง
บ่ฮู้เรื่องเพราะเปิ้นลำดับลำดายาวเป๋นเรื่อง
เจ้า
เป๋นเรื่อง เป๋นเรื่อง เป๋นเรื่องไป
มันตั้งแต่ตั้งมาแล้วลูกอ้ายเหย ฟังซอนี่เนาะ เปิ้นถือว่าฟังตั้งแต่เก๊าเถิงป๋าย
ครับ ตะกี้เฮาฮ่ำต๋นไปใน
เจ้า
เจ้าคณะอำเภอแม่อาย ท่านพระครูวิธานธรรมโสภณ เจ้า พระครูโอภาสมงคลธรรม
เจ้า
พระครูรัตนสุตาภิมล
เจ้า
และเจ้าอาวาสมาตุการามเฮาคือพระสมุห์โอฬารวชิรปัญโญ
เจ้า
ลามมาบ่าเดี่ยวนี้ มาเถิงต๋นไปนอกละ
เจ้า
ผู้นำท้องถิ่นละ
อ๋อ ตังนอกนี่ก็จะมีตังผู้นำก่ะ ต๋นไปในแล้วก็ต้องมีตังนอกนี่เป๋นใผ ก็ต้องมีป้อหลวง ผู้ช่วย อสม อบต. ชลบ ผลส ล พระฤๅษี
ผลส เป๋นพระฤๅษีหยัง ผู้รักษาความสงบ
ผู้รักษาความสงบ
เออ
นึกว่า ผลส พระฤๅษี
ก็ไม่ต๋ายพระฤๅษี ผลส พระฤๅษี เพราะฉะนั้น เต๊ะเตียมใบก็เหมือนมือห้านิ้วของเฮา
ว่าเกี่ยวอย่างห้านิ้วหกนิ้ว
จะนิ้วใดนิ้วนึ่งมันบ่เป๋นก๋าน
อย่างใดอะเจ้า
อย่างพัชรีก๋ำไมค์เนี่ย มันก็ต้องใจ๊ห้านิ้วในก๋านก๋ำ
อ๋อ ถ้ากำสองนิ้วอะ
ก๋ำสองนิ้วก๋ำได้มันบ่มั่น
อ๋อ
ก๋ำสองนิ้วก็ได้มันบ่แน่น
อ๋อ
นิ้วเดียวซ้ำหายก๋ำบ่ได้
อ๋อ บ่ได้
จะหื้อมันมั่น จะหื้อมันแน่น มันหนัก มันก็ต้องห้านิ้ว
อ๋อ ห้านิ้วนี่ก่ะ
แต่ละนิ้วมันจะมีความหมายของมัน
อ๋อ ไม่มีความหมายอย่างใดอะเจ้า
เหมือนกับคณะศรัทธามาริกา เหมือนคณะศรัทธาแม่อายนี่ล่ะ
สี่หมู่บ้านนี่นะ
มันก็จะมีหน้าตี้ของมัน
อ๋อ
มีแผนกของมัน นิ้วหัวแม่มือเปิ้นเอาไว้เยียะหยัง เนี่ย หัวแม่มือเฮาเอาไว้กดเยี่ยม
นี่ก่ะ
เอาไว้เต็กก็ได้ เวลาเฮาไปกู้เงิน
<laughs> นี่นะ
เปิ้นก็มีหน้าตี้ของเปิ้น
อ๋อ หัวแม่มือนี่นะ เอาไว้เต็กอีก
เอาไว้จี๊ก็ได้ หัวแม่มือเนี่ย
อ๋อ
จี๊ตังหน้าก็บ่เปิง
บ่เปิง แล้วจี๊ไหน
มา พัชรีมาผ่อนะ ผ่อแม่อุ้ยฮะ แม่อุ้ยจะจกสตางค์มือเฮาอะ เนี่ย
อ๋อ บ่เปิง อ๋อ บ่เปิง
เอาไว้จี๊ตังหลัง ปุ้น มึงผ่อปุ้น หลังปุ้น มีหลังปุ้น
อ๋อ เป๋นหน้าตี้แต่ละ
นิ้วจี๊เปิ้นก็มีหน้าตี้ของเปิ้น
อ๋อ อี
จี๊ นิ้วก๋างเปิ้นก็มีหน้าตี้ของเปิ้น
ว่าปะจี๊ไปเลยเนอะ นิ้วก๋างนี่นะ เฮ้ย
มันมีหน้าตี้ของเปิ้นก่ะ นิ้วก๋าง นิ้วนางเปิ้นก็มีหน้าตี้ของเปิ้น
อ๋อ
แม้แต่นิ้วก้อยเปิ้นก็มีหน้าตี้ของเปิ้น
อ๋อ เป๋นว่ามีหมด
ก็เหมือนคณะศรัทธามาริกากับแม่อายเนี่ย
เจ้า
อ่ะ ไปเยี่ยวมาแล้วกา
แล้วล่ะ
กิ๋นนักเยี่ยวนัก
โอ้ นักแก่เนอะ อยู่ไหนกาแฟ กาแฟ
อยู่ไหนกาแฟ กาแฟ <laughs> มันหนาวจ้ะ ละไม้ไม้ ความสามัคคีก็เหมือนนิ้วห้านิ้ว ก้อยหอบก้อยหิ้วก้อยติ้วฮ่วมกั๋น สามัคคีจะเป๋นก๋านเป๋นงาน มีตึงนิ้วใหญ่ มีตึงนิ้วน้อย กำเดียวจะบอกพัชรี โป้จี้ก๋างนางก้อย มีตึงตังใหญ่ก็มีตึงซ้ำน้อย มันมีหน้าตี้ก็ของใผของมัน
อ๋อ จ้วยกั๋นตึงกำเดียวเอี้ยมได้กะ
กำเดียวมันบ่เป๋นงานนะ มีตึงายใน มีตึงภายนอก วันตกวันออก ป้อน้อยป้อหนาน กลุ่มหนุ่มสาวมีกลุ่มลูกกลุ่มหลาน กลุ่มคนใหญ่มีกลุ่มแก่กลุ่มเฒ่า สามัคคี เป๋นสามัคคี ก๋านงานเฮามีจะมั่งมูลตุ้นเต้า
ต้องจ้วยกั๋นเนาะเจ้าเนาะ
จีบเหมือนกับมือห้านิ้ว
ก๋านงานเฮามีจ้วยกั๋นนะ แต่เฮาตึงหนุ่มตึงเฒ่า บ่หื้อมีมัวหมอง บ่ว่าวัดวาและก๋าน